สบายดียามเช้าพี่น้องนี่ก็เท่าคิงเพิ่น นั่งคิงปิ้งเนื้อหมูเด้อพี่น้องเด้อ ปิ้งเนื้อหมูกินข้าวตอนเช้า นางอ้นนางลุงกะแม่กับลูกเพิ่นก็ไปใส่บาตรลงวัดเด้อ ใส่บาตรลงตักบาตรใส่บาตรนางลุงส่งแม่ลูกเพิ่น นี่กะ อาตีน้อยก็อยู่เฮือนลิ้นทานอันนี้นะหันหันกำไปใช้ทานหัน โอ้ยโอ้ยเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะบ่เอาลูกบ่เอา ว้ายจะกำฐานมาลิ้นโอ้ยฮะ ของขี้ดื้อรถเพิ่นนะ คิง
สบายดีจ้า
ปิ้งเนื้อหมูเฮ็ดกินข้าวปั่นข้าวตอนเช้า คือบ่อัดไปซะติบข้าวแอบข้าวผ้าขาวยกขึ้นมานะลูก เฮ็ดของกินเฮ็ดผ้าขาวให้พ่อเพิ่นแต่เด็กๆเอาอัดไว้ติบข้าวนะอันนี้ก็เอาไปถอกถิ่มโลดนี่ เอาไปถอกถิ่มของน้ำมันนี่นะ ไปถอกถิ่ม ถอกหัวพอ เฮ็ดแล้วแล้วก็เก็บขึ้นมา เนี่ยเอาไปถิ่มเด้อเด้อ แล้วไปมันจะมาพัดผักต่อเด้อพี่น้องเด้อ พัดผักบง พัดผักบงคืออยากเนาะ คืออยากพัดผักบงคือเหมาะเหมาะแต่เมื่อคืนเนี่ยโอ้ยตื่นมาเช้ามากูสิพัด ผักบงกินก่อนนะคืออยากคือหาแนวอยากนะเมื่อคืนเนี่ยงึดเลยเมื่อคืนนี่ โมโหว่าหยังเนาะ อยากกินนั่น สั่วข้าวปุ้นกับป้านั่นได้เมื่อคืนนะมื้อนี้ต้องไปซื้อ ข้าวปุ้นมาเฮ็ดสั่วกินให้ได้แล้วมื้อนี้อยากแฮง เดี๋ยวมันสิสั่วข้าวปุ้นสู่กินเด้อมื้อนี้เด้อ นี่ก็ปรุงเครื่อง แม่มอนขัวมะเขือเลน ใส่เครื่องปรุงหยังเรียบร้อยนี่นี่ ใส่รสดีใส่น้ำตาล ซีอิ๊วแม็กกี้ นี่ก็เอาผักลงเนาะอืม อืม กินผักมีวิตามิน มาตะกั้งสิคะกล้องมือจับเอาเด้อพี่น้อง ผัดผักบุ้ง กินอาหารเจได้อมื้อนี้
บ่บ่บ่
มื้อนี้วันพระกินอาหารเจ
ไปเบิ่งน้องเขี่ยเก็บเขาถิ่มลงเบิดแล้วฮะลุง ไปเก็บไหม จักเห็ดอีหยังคือหย่างนั่นน่ะแม่อ้น
เออ ห่างดีๆเลยก็ <laughs> เจ็บคือผู้เฒ่าย่างแบบเจ็บขาเจ็บแขน แล้วเรียบร้อย ผัดผักบุ้งแม่หมอนมาเด้อแซ่บๆเหมือนกันเด้อจ้า สบายดีพี่น้อง กินข้าวนำแม่หมอนเด้อจ้า ตอนสวยๆ
สบายดีเอิ้งก็มาแต่วัดหาก็มาแต่วัดพี่น้อง
กินแล้วก็สิไปเวียกธุรางานศพพุ่นแหละ บ้านแม่ลงพุ่นแหละผัวเพิ่นเสียพี่น้อง สิไปทายใส่สุดดำสุดหยังอยู่เฮือนพุ่นแหละบ่ได้ใส่แบบนี้ดอกไปงานศพนะ ต้องไว้ทุกข์เนาะ ข้าวคือเป็นนั่นนี่วะเดี๋ยวนี้
บ่สีอันนี้
เจ้าหนึ่งข้าวจะขึ้นนี่บ่เนี่ย
บ่แม่นบ่แม่นบ่อยากกินบ่กินติบนี่พูนพูนพูนนี่เอา
ข้าวยังอันนี้คือเป็นนั่นนี่
นั่งทิ้งบ่ได้อุ่น
ข้าวจะขึ้นนี่
เอาแต่ว่านี่
เออฉันพ่อยังเป็นนั่นน่ะนี่ใครแน่จ้ะ
มันยังลูกมันยัง
กินบ่นั่งลุงบายดีป้าลุงนะไม่ลูก
ลุงเอ้ย สบายดีป่ะลุง
คนงาม มาแต่วัด
สบายดี ใส่สีดำกับสีขาว
<laughs>
ไป
แต่งโต สีขาวก็มีเสือขาวก็มี
ดึงไปเลยไรที่นั่งนั่งก็ ดึงไปแล้วนี่
สบายดีจ้าบ่าวลุง ข่าวนำกันเด้อบ่อยากเข้า
อืม กินบ้างกินบ้าง อืม
บ่แล้วหรอกเนาะบ่ไปซื้อขนมนี่เนาะ
มาพี่น้องทุกแรงเสียแรงใจทุกกำลังใจแม่หมอนเด้อทำบุญทำทานมื้อนี้ก็สบายจิตสบายใจหมดทุกผู้ทุกคนเนาะ คันเฮาได้เฮ็ดบุญแล้วก็โล่งไปวิทย์ไปเนาะคือว่าสบายใจคันเฮาได้เฮ็ด ถ้าเฮาบ่ได้เฮ็ดนี่มันสิหนักอยู่ในใจเฮาตลอดนั่นแหละเนาะ
บ่แล้ว
โอ้ยกูบ่ได้เฮ็ดกูบ่ได้เฮ็ด น้อยใจแล้วผู้บ่มีเนาะ เว้าใส่ผู้บ่มีเงินเฮ็ดบุญซื้อข้าวต้มขนมตักบาตรญาติพกก็น้อยใจ บ่ได้เฮ็ดผ้าขาวผ้าน้ำหาพ่อหาแม่ก็น้อยใจมันมีเด้พี่น้องเอ้ยแม่มอนเคยตะกี้เนี่ย หาเงินยากเนาะคันสิฮอดบุญฮอข้าวสากข้าวประดับดินแล้วก็คิดง้อยง้อยเลยสิเอาเงินใส่เด้เฮ็ดผ้าขาวให้พ่อกูกิน เฮ็ดต้นให้แม่กูให้พ่อกูให้อ้ายกูไปซั่นแหละอืม คนเฮาเนี่ยคิดคือกันหมดแหละ ให้หอดมือมันเนี่ย อุกใจไปได้ บ้านเมืองเพิ่น ลงวัดแซ่วตักบาตร ตัวผนังเต้าอยู่เฮือนบ่มีเงินเฮ็ด น้ำตาย่อย มันเคยเป็นไหนแต่ข้ามมันมันไม่ เห็นเพิ่นลงใส่บาตรคือการแต่งตัวงามๆลงวัดแม่แยง น้ำตาลตกผึกผึกผึกน้อยใจตัวเองบ่มี บ่มีเห็ดคือเพิ่นตะกี้สมัยตะกี้เนาะทุกข์ยากแล้ว เลี้ยงลูก เขาทุกข์เขายากตะกี้นะ เดี๋ยวนี้ทุกข์บ่ก็ก็ทุกข์คือกันแต่ ใครก่อน น้อยหนึ่งใครน้อยหนึ่งอืม ก็สมัยสมัยก็แห้งใส่เงินตะกี้กับ ใส่เงินบอกก็ใส่อยู่มันบ่ได้ใส่เงินหลายคือคุมื้อนี้ ไปห้องหมดห้องหมอกะ บ่พี่ตะกี้อะ บ่ได้เสียเงินจักบาทจักกีบ ไปนอนห้องหมอพี่ มีพยาบาลเฮ็ดกับข้าวสุกมาให้กิน ยามเที่ยงยามเช้ายามแลงสามเวลา ตะกี้ โรงพยาบาลทหารเนาะตะกี้แม่มันอยู่ทหาร บ่ได้เสียเงินดอก ประชาชนโรงหมอประชาชนก็บ่ได้เสียเงินดอกโรงหมอแขวงสวรรค์โรงหมอเมือง กองทัพของทหารอยู่เซโนนี่ก็ บ่ได้เสียเงิน คือว่าแล้วตอน ประชาชนก็บ่ได้เสียคือกันเพราะว่าแม่หมอนก็เป็นพนักงานทหารเนาะตะกี้ ประชาชนก็บ่ได้เสียได้ช่วงนั้นน่ะ เลี้ยงข้าว ปัวฟรีกินข้าวฟรี ตะกี้ เงินอัตราทหารเงินเดือนบ่หลายดอก ร้อยห้าสิบกีบเงินเดือนแม่หมอนน่ะ เงินเดือนพอทะเบินนี่ร้อยแปดสิบกีบ เงินทหารตะกี้ เพิ่นเป็นอันนั้น เป็นกรลีคุ้มครอง จ่ายวัตถุเสื้อผ้าหน้าแพรให้ทหาร จ่ายข้าวจ่ายน้ำ ถึงกับเราหมดนะ บัญกรรมสิรวมพอของนางอุ่น สมัยตะกี้ เราสุพังเนาะพี่น้องเราอดีตสุพัง <laughs> กันบ่เราก็บ่รู้จักโอ้ชีวิตแม่มอนอยู่แบบใดเป็นแบบใดเนาะตะกี้อยากฟังเด้เรื่องเก่าๆโอ้มีเรื่องเก่าๆเยอะเด้อพี่น้องคันแม่มอนสิเล่า เป็นนิทานนั่นยาวๆเลยแหละชีวิตของแม่มอนน่ะ นับแต่อายุแปดปี ฮอดปัจจุบัน หนังยาวเลยแหละ ลุ่มลุกคุกคุกคานครับ ล้มลุกคุกคาน ลอยแหล่พันทะเล เราจะมาอยู่จุดนี้ ก็บ่นึกบ่ฝันอีกว่าสิได้ เห็นคนทั่วประเทศสิได้เห็นแม่หมอน คนทั่วโลกสิได้เห็นแม่หมอนแม่หมอนก็บ่บ่คิดอีกว่าสิมี YouTube เข้ามา ให้หาเงินเนาะ ส่อง YouTube เข้ามาให้ คนเฮาหาเงินมีรายได้ ให้ผู้เฒ่าเพิ่น สร้างรายได้ หาเงินในเฮือนในซานก็ดีที่สุดไปสมัยคุมื้อนี่ก็ดีมัน ทันสมัยเนาะพี่น้องเนาะ ยุคนี้ยุคทันสมัยยุคโทรเออโทรมาเห็นหน้ากันเลย แต่สิอยู่ประเทศใดเขาก็เห็นเจ้า <laughs> ยังแม่มันง่ายสบาย ตะกี้มันสิมีบ่โทรศัพท์ โทรเลข เขียนจดหมายส่งให้กันพ่อแม่ หากตำรวจโดยสาร <laughs> ตะกี้เนาะ ผู้บ่าวผู้สาวกับ ข่อยหักเจ้าเจ้าหักข่อยก็เขียนหนังสือใส่การส่งใส่การตะกี้นะสมัยตะกี้นะ เห็นดอกแต่ว่าแม่มอนบ่เคย เห็นผู้บ่าวผู้สาวเขา มอนเนี่ยเกิดมาบ่เคยลมบ่าวเลยพี่น้อง เป็นยังจังได้ผัว เกิดมาบ่เคยลมบ่าว เป็นผู้สาวบ่เคยลมบ่าวเป็นยังได้ผัว ได้ผัวย้อนว่า เพิ่นถามเอาโลดคือพอทะเบิ่นนี่ เพิ่นเป็นเกาหลีเนาะจ่ายเขาอัตตาน่ะแม่มอนขึ้นไปเอาเขาเนาะเขากินมดเขาอัตตามด <laughs> เราอีกเนาะเราอดีตสุฟังพี่น้องเราต้นสิได้ก็พอทะเบิ่น <laughs> ไอ้ใต้เอาเขาให้แม่ซื้อเพิ่นซื้อใต้ ข่อยมดเขากินแล้ว ขึ้นไปเอาเขาสาง เพิ่นถามเอาโลดพี่น้อง มอนเอาบ่อาย <laughs> มันสิได้ เห็นมันก็ต้องไปเงินเนาะ <laughs> เอาคือเบาแน่นี่ป่ะคือในใจซื่อๆว่าคือเบาคือเบาแน่นี่ป่ะ ทางนี้ก็เพื่อว่าบ่ให้อายเนาะ ยันเพิ่นอายเพิ่นสิปฏิเสธว่า บ่ได้ขอบ่เอาเจ้าได้ขอบ่อยากได้เจ้าได้ ก็บ่กล้าเว้ายันเพิ่นอายก็เลยว่าเอาอืมนี่มันก็เลยตอบว่าเอา จะเว้าลิ้นหรือเว้าอีหลีวะ ก็เว้าอีหลีเนาะเพิ่นสิเว้าลิ้นทางนี้ก็ได้ เว้าเท่านั้นหนึ่งได้พี่น้องเอ้ยเอาก็พอเท่าเบิ่นนี่ พอนางมนต์นางอ่นนี่ บัดมือใหม่มาได้สองมือได้สองมือไปร่วมกองบัญชาการบัดนี้ไปร่วมกองบัญชาการพากันย่างไปเป็นหมู่ไปร่วมอยู่กองบัญชาการ เพิ่นก็มาบอกว่าหมอนว่ะ ฮะ อ้ายเสนอเลยได้เสนอหยัง เสนอสามครอบครัวหมดเลย เอ้าเสนอสามกับไผสิเอาเลยติ เอ้า ก็สร้างกับเจ้าเลยแหละเพิ่นว่าเอ้า ข่อยเว้าเล่นซื่อๆได้ว่ะ <laughs> แต่ว่าต้นอยากได้ผัวแต่ตอนนั้นแม่มอนอายุสิบเก้าปีแล้ว พอนาง อ้นนี่เศร้าเจ็ดปีตอนน่ะ หัวแล้วบ่ได้ประกันหัวอะไรอย่างนั้นอะไรหัวอะไรบัดนี้เจ้าก็เสนอเด้อข่อยเสนอเด้อเจ้าก็เสนอเด้อเพิ่นว่า บ่ได้บ่ได้วะขอเพิ่นอยากได้ผัวเด้อ <laughs> บัดนี้รวมแล้วมาเฮือนมาเฮือนมาแม่มอนขึ้นไปอยู่น้ำอาวน้ำอาเนาะอาวกับเพิ่นเป็นคณะกองพันผู้อาวนะ ลูกทานร้านเทินนั่นแหละแม่มอนกับตะกี้กันเนาะคือว่านั่นแหละ อาวเป็นคณะกองพัน ผู้อาก็เป็นครูสอนทหารผู้อาจ้ะ เราสู่อาพัง อาเอ้ยบ่ะ บ่าวใต้นะเสนอสร้างครอบครัวกับข่อยได้บ่ะ <laughs> ฮะ แม่นบอกว่ะ จะแม่นได้เราเสนอเลยว่ะเราถามมาข่อยตอนข่อยขึ้นไปเอาเขาอาสาอยู่สร้างนะ อืมฉันเจ้าฉันเราเสนอเลยเจ้าก็เสนอเรื่องผู้อ่านพร้อมผู้อ่านพร้อมไม่เอา ผู้เอาน่ะบ่พร้อมผู้เอานะ คนผู้นี้เนี่ยคนเสรีบีหัวลินเบี้ยเจี้ยไพ่ คำมาบ่อยู่กลมกองเขาไปบ้านป่าส้นลิน ลินการพนันลินไพ่นะตะกี้บ้านนอกเนาะเขาไปลินบ้านเราเทิงเพิ่นเป็นมักลินไพ่ข่อยบ่นะผู้ผู้เอาแล้วเพิ่นฮู้มีผู้มารายงานเพิ่นเนาะ ผู้เอาแล้วบ่อยากให้เอาผู้อานะให้เอา เอาโลด เราเป็นมดสารกระบุงกระตาติดเขาติดน้ำเป็นเบิร์ดขอนางอ่อนนางมนนี่สารกระโตกวาย จักสารผายจักจักสารเราเป็นมดนาวิชาเฉพาะเพิ่นน่ะ อยู่ในกลมกองนะผู้อาเลยเห็นดีนะพี่น้อง เฮาสุภาพยาวได้พี่น้องคำไปมอนเรายาวแต่ว่า ต้องโจะไปก่อนขั้นมือหน้าก็สิเราโตอีกเนาะจักนาทีเลยนี่ <laughs> ไม่น้อยเลย <laughs> กับโตบ่ได้โดนปานใดพี่น้องหลังจากนั้นพูดได้ได้อาทิตย์หนึ่งอาโซ่บัดนี้อาแม่มอนโซ่เขาอนุญาตนั่นเป็นลิ้นบ่เอื้อนเลือดบ่ตุดนาเลือดออกบ่ตุดนา เป็นลิ้นบ่เอื้อนเอาไปห้องหมอ ไปห้องหมอพอดีได้อาทิตย์หนึ่งอาก็เลยเสียบัดนี้ อาก็เลยเสีย หลังจากอาเสียแล้วก็ผู้อาวก็อยู่เฮือนบ่เป็นระบาดนี่ คิดฮอดเมียแล้วก็ไปนั่งลิ้นน้ำหมูคนนั้นนั่งลิ้นน้ำหมูนี่ปล่อยแม่มอนอยู่เฮือนผู้เดียวแม่มอนก็ย่านเนาะ ตะกี้ค่ายทหารอยู่ป่าอยู่โคกค่ายทหารน่ะอยู่โคกอยู่ป่าเลยแหละ ค่ายทหารสัมมนาเนาะพอนางมนนี่ เป็นทหารสัมมนาแต่กี้ทหารขึ้นสัมมนานะทหารเก่าเพิ่นน่ะ แล้วก็ โอ้ยบ่ได้เลยก็เลยเสนอเอากรประวัติออกบัดนี้แม่มอนก็เลยเสนอ เอากรประวัติออก ก็มามัดแขนกันลงมามัดแขนอยู่น้ำพออยู่เซโนพี่ละพอก็เป็นทหารกองลำเลียงพอของแม่มอนนี่ก็ ขับรถขนส่งเที่ยวละนั่งเวียดนามพ่อของแม่หมอนน่ะตะกี้นะอืม ก็มาเฮ็ดฮีดเฮ็ดคองแต่งแปลงกันเอาอยู่น้ำพอพี่แหละ เรื่องราวเหตุผลใดกับพ่อนางอ้น คือแบบนี้เรื่องแม่หมอนเราสู่พังก็มีหลายๆเรื่องอดีตแม่หมอนสิเรา ถ้าใครอยากพังเม่นมาเด้อแม่หมอนเราต่อเราต่อให้พังอีเด้ออดีตเก่าของแม่หมอนอยากฟังแม่หมอนสิเราให้พังต่อเด้อพี่น้องเด้อเอาคลิปนี้กับแม่หมอนลาก่อนบาย